สวัสดีค่ะนักเรียน วิชาสังคมศึกษาวันนี้ เราจะมาเรียนสาระหน้าที่พลเมือง เรื่องการปกครองระบอบประชาธิปไตย
การปกครองระบอบประชาธิปไตย ระบอบประชาธิปไตย Democracy หมายถึง ระบบการปกครองที่ประชาชนเป็นใหญ่ ดังนั้นการปกครองที่เป็นประชาธิปไตยก็คือ รูปการปกครองที่ยึดถืออำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชน เราคงทราบว่าในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาตินั้นได้ผ่านรูปแบบการปกครองมาแล้วหลายรูปแบบด้วยกัน โดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้น ประเด็นที่นับว่าเป็นคำถามที่สำคัญที่สุดคืออำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศ หรืออำนาจอธิปไตยควรเป็นของใคร หรือควรอยู่ที่ใคร ซึ่งในที่สุดแล้ว พัฒนาการของแนวความคิดทางด้านการเมือง โดยเฉพาะในยุคสมัยใหม่เป็นต้นมา ได้ให้การยอมรับ และถือว่าอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศ ควรเป็นของประชาชน รัฐบาลของประชาชน โดยประชาชน และเพื่อประชาชน ซึ่งเป็นวาทะของอับราฮัม ลินคอล์น อดีตประธานาธิบดีของสหรัฐ การที่รัฐบาลใดจะได้รับการยอมรับว่าเป็นประชาธิปไตย จะต้องมีลักษณะครบทั้ง 3 ประการ รัฐบาลของประชาชนหมายถึง รัฐบาลจะต้องมาจากการเลือกตั้งของประชาชน และประชาชนสามารถเปลี่ยนแปลงผู้ปกครองได้ด้วยการไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง นั่นคือประชาชนอยู่ในฐานะเป็นเจ้าของรัฐบาล ซึ่งบ่งชี้ถึงมิติของการปกครองในด้านความเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย รัฐบาลโดยประชาชน หมายถึงประชาชนหรือพลเมืองทุกคน มีสิทธิที่จะเป็นผู้ปกครองได้ ถ้าหากได้รับเสียงสนับสนุนจากประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศ รัฐบาลเพื่อประชาชน หมายถึง รัฐบาลจะต้องมีจุดประสงค์ เพื่อความผาสุกของประชาชน และจะต้องมีการกำหนดวาระในการดำรงตำแหน่ง เช่นทุก 4 ปี เพื่อจะได้เป็นหลักประกันว่า ผู้ปกครองจะต้องปกครองเพื่อประชาชน หากผันแปรจากจุดหมายนี้ ประชาชนจะได้มีโอกาสเปลี่ยนผู้ปกครองผ่านทางการเลือกตั้ง วิถีชีวิตประชาธิปไตย ลักษณะสำคัญของวิถีแบบประชาธิปไตยอาจจำแนกได้ดังนี้ 1. เคารพเหตุผลมากกว่าบุคคล โดยไม่ศรัทธาบุคคลใดถึงชั้นปูชนียบุคคล จะต้องไม่เคร่งครัดเรื่องระบบอาวุโส ประชาธิปไตยจะดำเนินไปได้ด้วยดีก็ต่อเมื่อมีการรับฟังความคิดเห็นของทุกฝ่าย เพื่อค้นหาเหตุผลและความถูกต้องที่แท้จริง 2. รู้จักการประนีประนอม คือ ยอมรับการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งด้วยสันติวิธี ไม่นิยมความรุนแรง ต้องรู้จักยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่น ไม่ยึดมั่นหรือดึงดันแต่ความคิดเห็นของตนเอง โดยไม่ยอมผ่อนปรนแก้ไข และต้องยอมเปลี่ยนแปลงแก้ไขความคิดเห็นของตนเอง เมื่อผู้อื่นมีความคิดเห็นที่ดีกว่า 3. มีระเบียบวินัย คือ ต้องปฏิบัติตามกฎหมายของบ้านเมืองอย่างสม่ำเสมอ และช่วยทำให้กฎหมายของบ้านเมือง มีความศักดิ์สิทธิ์ โดยไม่ยอมให้ผู้ใดมาละเมิดตามอำเภอใจ แต่ถ้ามีความรู้สึกว่ากฎหมายที่ใช้อยู่ไม่เป็นธรรม ก็ต้องหาทางเรียกร้อง ให้มีการแก้ไขกฎหมายนั้น ไม่ใช่ฝ่ายฝืน หรือไม่ยอมรับ และสุดท้ายก็คือ 4. มีความรับผิดชอบต่อส่วนรวม ซึ่งเกิดขึ้นจากความรู้สึกของคนในสังคมว่า ตนเป็นเจ้าของประเทศ และประเทศเป็นของทุกคน โดยสำนึกว่าการที่ตนได้รับการศึกษาสามารถทำมาหาเลี้ยงชีพและดำรงชีวิตอยู่ได้ ก็เพราะสังคมอันเป็นส่วนรวมของทุกคน ดังนั้นจึงต้องมีหน้าที่ทำประโยชน์ให้เป็นการตอบแทนนั่นเอง
รัฐธรรมนูญหมายถึงกฎหมายสูงสุดในการจัดการปกครองรัฐ เป็นกฎหมายที่มีไว้รับรองสิทธิและเสรีภาพของประชาชน ในขณะเดียวกันก็ยังกำหนดขอบเขตอำนาจหน้าที่ของผู้ปกครองอีกด้วย พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 ได้พระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยามให้แก่ปวงชนชาวไทย เมื่อวันที่ 10 ธันวาคม พุทธศักราช 2475 ภายหลังจากคณะราษฎรทำการอภิวัฒน์เปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เป็นระบอบประชาธิปไตย โดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญอันเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ถือเป็นรัฐธรรมนูญฉบับถาวรฉบับแรกของไทย
อำนาจอธิปไตยเป็นอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศ ตามหลักการของประชาธิปไตย จึงแบ่งแยกการใช้อำนาจอธิปไตยแบ่งเป็น 3 ด้าน คือ อำนาจนิติบัญญัติผ่านทางรัฐสภา อำนาจบริหารผ่านทางคณะรัฐมนตรี และอำนาจตุลาการผ่านทางศาล อำนาจนิติบัญญัติผ่านทางรัฐสภา บทบาทอำนาจหน้าที่ของสภาผู้แทนราษฎร 1. พิจารณาและให้ความเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ และร่างพระราชบัญญัติทั้งปวง 2. ควบคุมการบริหารราชการแผ่นดินของฝ่ายบริหารหรือรัฐบาล เช่น ตั้งกระทู้ถามรัฐมนตรีเป็นลายลักษณ์อักษร เป็นต้น บทบาทอำนาจหน้าที่ของวุฒิสภา 1. พิจารณาให้ความเห็นชอบในการกลั่นกรองพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ และร่างพระราชบัญญัติที่ผ่านการพิจารณาจากสภาผู้แทนราษฎร 2. ควบคุมการบริหารราชการแผ่นดินของฝ่ายบริหารหรือรัฐบาล และ 3. ให้คำแนะนำพระมหากษัตริย์ในการแต่งตั้งคณะกรรมการหรือผู้ดำรงตำแหน่งสำคัญ อำนาจบริหารผ่านทางคณะรัฐมนตรี บทบาทอำนาจหน้าที่ของคณะรัฐมนตรี 1. คณะรัฐมนตรีที่จะเข้าบริหารราชการแผ่นดิน รัฐธรรมนูญกำหนดไว้อย่างชัดเจนว่าต้องแถลงนโยบายต่อรัฐสภาก่อน 2. ในการบริหารราชการแผ่นดิน คณะรัฐมนตรีต้องดำเนินการตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญกฎหมาย และนโยบายที่ได้แถลงไว้ต่อรัฐสภา 3. เมื่อมีปัญหาสำคัญเกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดิน ที่คณะรัฐมนตรีเห็นสมควรรับฟังความคิดเห็นของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือสมาชิกวุฒิสภาก็ตาม นายกรัฐมนตรีอาจแจ้งให้ประธานรัฐสภาขอให้มีการเปิดอภิปรายทั่วไปในที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภา เพียงแต่ไม่มีการลงมติในปัญหาที่อภิปรายมิได้ และ 4. ในกรณีที่มีเหตุอันสมควร คณะรัฐมนตรีอาจจัดให้มีการออกเสียงประชามติในเรื่องใดๆ อันมิใช่เรื่องที่ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ อำนาจตุลาการผ่านทางศาล บทบาทอำนาจหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญ 1. วินิจฉัยในกรณีที่มีความขัดแย้งกันเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ระหว่างรัฐสภา คณะรัฐมนตรี หรือองค์กรตามรัฐธรรมนูญที่มิใช่ศาลตั้งแต่2องค์กรขึ้นไป 2. วินิจฉัยกรณีที่บทบัญญัติแห่งกฎหมาย หรือกระบวนการตามกฎหมายขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ และ 3. วินิจฉัยหนังสือสนธิสัญญาใดต้องได้รับความเห็นชอบจากรัฐสภาก่อนหรือไม่ บทบาทอำนาจหน้าที่ของศาลยุติธรรม แบ่งออกเป็น 3 ชั้น คือ 1. ศาลชั้นต้น เป็นศาลที่รับพิจารณาคดีแพ่ง คดีอาญา และคดีพิเศษอื่น ๆ โดยแบ่งเป็น 2 ประเภท คือ ศาลชั้นต้นในกรุงเทพมหานคร และศาลชั้นต้นในต่างจังหวัด 2. ศาลอุทธรณ์ เป็นศาลที่มีอำนาจพิจารณา พิพากษาคดีที่ฝ่ายโจทก์หรือจำเลย อุทธรณ์คำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลชั้นต้น และ 3. ศาลฎีกา เป็นศาลสูงสุด ซึ่งทุกฝ่ายจะต้องเคารพและปฏิบัติตาม ไม่มีสิทธิที่จะโต้แย้งได้อีก บทบาทอำนาจหน้าที่ของศาลปกครอง 1. คดีพิพาทระหว่างหน่วยงานของรัฐที่เรียกว่าหน่วยงานทางปกครอง หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐกับเอกชน อันเนื่องมาจากการใช้อำนาจตามกฎหมาย หรือจากการจัดทำกิจการของรัฐ 2. คดีพิพาทระหว่างหน่วยงานปกครอง หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐด้วยกันเอง อันเนื่องมาจากการใช้อำนาจตามกฎหมาย หรือจากการจัดทำกิจการของรัฐ ศาลปกครองแบ่งออกเป็น 2 ชั้น คือ 1. ศาลปกครองสูงสุด และ 2. ศาลปกครองชั้นต้น บทบาทอำนาจหน้าที่ของศาลทหาร ศาลทหารมีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีอาญา ซึ่งผู้กระทำผิดเป็นบุคคลที่อยู่ในอำนาจศาลทหาร และคดีอื่นตามที่กฎหมายบัญญัติไว้
ค่ะ ต่อไปเดี๋ยวครูจะมาสรุปเรื่องการปกครองระบอบประชาธิปไตยนะคะ การปกครองระบอบประชาธิปไตย หลักการสำคัญก็คือ 1. อำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชน ได้มาจากการเลือกผู้แทนเข้าไปบริหารประเทศ 2. ประชาชนมีสิทธิเสรีภาพ ความเสมอภาคเท่าเทียมกันทุกคน 3. การยอมรับหรือเคารพเสียงข้างมาก แต่ไม่ละเลยเสียงข้างน้อยค่ะ สำหรับลักษณะสำคัญของการปกครองระบอบประชาธิปไตยนะคะ ข้อที่ 1 ประชาชนมีอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศ 2. ประชาชนมีความเสมอภาคเท่าเทียมกันทุกคน 3. ประชาชนมีส่วนร่วมในการปกครองประเทศ 4. ประชาชนมีสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น 5. ใช้เหตุผลในการตัดสินใจไม่ใช้กำลัง และ 6. ประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุดค่ะ สำหรับการปกครองระบอบประชาธิปไตยนะคะ หมายถึงการปกครองที่ประชาชนมีอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศ และเข้ามามีส่วนร่วม มีสิทธิเสรีภาพเสมอภาคเท่าเทียมกันค่ะ ต่อไปนะคะ ครูจะมาสรุปเรื่องอำนาจอธิปไตยค่ะ อำนาจอธิปไตยหมายถึงอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศ ประกอบด้วยอำนาจบริหาร อำนาจนิติบัญญัติ และอำนาจตุลาการ สำหรับอำนาจอธิปไตยนะคะ เริ่มตั้งแต่อำนาจนิติบัญญัติ ใช้อำนาจผ่านรัฐสภา มีหน้าที่ออกกฎหมาย ควบคุมการทำงานของรัฐบาล ส่วนอำนาจอธิปไตยต่อมาคืออำนาจบริหาร ใช้อำนาจผ่านรัฐบาลหรือคณะรัฐมนตรีนะคะ มีหน้าที่บริหารราชการแผ่นดินให้เป็นไปตามกฎหมาย ส่วนอำนาจอธิปไตยข้อที่ 3 ก็คืออำนาจตุลาการค่ะ ใช้อำนาจผ่านศาล มีหน้าที่พิพากษาและตัดสินคดีความตามกฎหมาย สำหรับสาระน่ารู้นะคะ รัฐสภาประกอบด้วยวุฒิสภาและสภาผู้แทนราษฎรค่ะ สำหรับวุฒิสภามีหน้าที่กลั่นกรองกฎหมาย ควบคุมการบริหารราชการแผ่นดิน ส่วนสภาผู้แทนราษฎรนะคะทำหน้าที่ออกกฎหมายและตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลร่วมกับวุฒิสภาค่ะ ต่อไปเป็นกิจกรรมหลังการเรียนรู้นะคะ วันนี้ครูมีใบงานให้นักเรียนได้ทำทั้งหมด2เรื่อง เรื่องแรกคือเรื่องการปกครองระบอบประชาธิปไตย และเรื่องที่2ก็คือเรื่องอำนาจอธิปไตยค่ะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาในไลน์ส่วนตัวของครู เพื่อตรวจและให้คะแนนด้วยนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ